พุธนะคะ คนวันพุธ
การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และ ไพ่ใบสรุป การงานบอกเลยไม่ work ช่วงนี้
คือไม่ใช่ช่วงนี้นะคะคือการงานตอนนี้ไม่ดี เนาะไม่ดีเลยเอานะเขาเรียกอะไรอะฟ้าหลังฝนนะคะแล้วไพ่ใบสรุปเนี่ยก็ถือว่าเรายังสู้ไหวนะเรายังสู้ได้ต่อนะ อย่าหมดหวังนะคะอย่าเพิ่งหมดหวังนะคนวันพุธ เรื่องการงานนะ เรายังเรายังไปได้อยู่นะเรื่องการงานถึงแม้ว่าตอนนี้มันสุดๆฟ้าหลังฝนนะคะอ่าต่อไปเรื่องการเงิน การเงินอ่ะ อ่า จะมีคนคอยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีเงินเข้ามา แน่นอนมีเงินเข้ามาช่วยมีเงินเข้ามาหมุนเวียนให้เราได้เพราะไพ่ไพ่การเงินเรายังยังโอเคอยู่นะคะไพ่ความรักจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูเราบอกเลยคนโสดจะได้เจอคู่ ที่เป็นผู้ใหญ่ที่พร้อมจะช่วยเหลือเราอุปถัมภ์เรา ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือในทางด้านวิกฤตนี้กับครอบครัวเรานะคะมีส่วนทางด้านสุขภาพสุขภาพตอนนี้อ่า ไม่ได้มีอะไรนะคะแล้วก็ไพ่ใบสรุปยังเป็นไพ่ดี แม่หมอถึงบอกว่าถึงการงานเราจะไม่ work ถึงการงานถึงธุรกิจเราจะไม่ work ฟ้าหลังฝนนะบอกเลยอย่ายอมแพ้คุณลุกได้แน่นอนคุณล้มแล้วคุณลุกได้แน่นอน นะ